โอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ มา เรียบร้อยครับแบบนี้โอ้โหมาแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อยครับโอ้โห ดูโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับก็ ยามเย็นนะครับเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับพาเพื่อนๆมาตก ปลาช่อนนะครับ กับหมายใกล้ๆบ้านนะครับหมายนี้จะเป็นหมายแหนนะครับ มา ไม่รอช้าครับเริ่มกันเลยเคาะกันเลย น้ำแห้งหมดแล้วครับเหลือแค่ข้างหน้านี่ นิดเดียวเอง วัวสงสัยครับว่าอะไร เดินมาดูนะกัดแล้วครับ โอ้ย เรียบร้อยครับโอ้โห ดูโอ้โหอยู่ครับอยู่ต้องวิ่งหนีครับไม่งั้น มัน สายมันย้อนโอ้โห กี่ไม้เองเนี่ยวัวแม่ง วัวงงสิครับ ยกเลยครับโอ้โห ใสสวยใสสวย ใสสวยใสสวยโอ้โหตัวเบลเลอร์เลย วัวมีงงครับ <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาต หาอุปกรณ์ก่อนนะ gripper อยู่ไหน จอดรถเสร็จ ทักทายแฟน FC เสร็จก็ บังโดนเข้าให้เลยครับ ปลามาโชว์เพื่อนๆนะครับ โอ้โหตุ้มเดียวครับ เต็มคอครับเพื่อนๆ อึ่งอ่าง จากค่ายพี่กุ๊กนะครับอึ่งอ่างนะครับเหยื่อตัวนี้มีชื่อว่าอึ่งอ่างนะโอ้โหไซส์บิ๊กเลย ครับ คันฮอลิเดย์นะครับสาย PEC Monster โอเคนะเพื่อนๆก็ ไม่แน่ใจว่า2ไม้หรือ3ไม้นะครับน่าจะไม้ที่3สัตว์ตุ้มเขาให้เลยนะครับโอ้โห ฮอตจริงๆครับหมานจริงๆแป๊บเดียวเองนะครับ วัวงงเลยครับ <laughs> วัวมีงงครับโอเค ครับก็ หมายสวยๆด้านหลังครับก็ ไม่รอช้านะครับวันนี้ก็ เวลาก็น้อยนะครับก็ จะรีบทำแต้มต่อๆไปนะครับ ก็ จะ6 โมงอยู่แล้วโอเคนะครับคลิปนี้นะครับ ฝาก FC ช่องสไตล์9ทุกๆท่านนะครับถ้าใครคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับคอมเมนต์แล้วก็ทิ้งชื่อที่อยู่นะเดี๋ยวผมส่งกบยางตัวนี้ให้ใช้ฟรีๆคนละ1ตัวนะครับก็ทิ้งชื่อที่อยู่ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมส่งไปให้ถึงใช้ถึงบ้านฟรีๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวติดตามแต้มต่อครับ โอ้โห กัดไม่โดนนะครับ กัดยังไงของมันวะ กัดไม่โดนนะ เดินทางมาถึงหมายที่2แล้วนะครับ ก็จะรกๆหน่อยนะครับ กัดครับ ตีเข้าไปก่อนเลยครับ แล้วค่อยเดินเข้าไปนะครับ ติดกิ่งไม้ หมายน้ำแห้งหมดแล้วเพื่อนๆ แทบจะไม่มีน้ำเลย นะครับ ไล่กัดลูกปลาตรงนี้นะครับเมื่อกี้ กัดแล้ว โอ้โห <laughs> ไม่อยู่ครับ น่าจะตัวเล็กครับ ตัวเล็กจริงๆด้วย ไม่เอาครับเอาตัวใหญ่ กัดแล้วครับ เรียบร้อยครับตัวใหญ่โดนสิครับโอ้โหหลุดอีก โอ้โห เจ็ดเป็ดเอ้ย หลุด2ตัวซ้อนเลยครับ เสียงเป็ดเสียงไก่ เอากันไหม โอ้โห เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ อยู่แล้วครับ โอ้โหหลุด สุดเอ้ย โอ้โห เรียบร้อยสิครับแบบนี้โอ้โหมาแล้วครับ แต้ม ที่2มาแล้วโอ้ไซส์สวยไซส์สวยไซส์สวยอย่าหลุดนะครับพาขึ้นฝั่งก่อนปุ๊บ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 โอ้ยปลาช่อนอะไร ทำไมมันเดฟอย่างนี้วะ มันเป็น ปลาช่อนทรงเดฟนะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ น่าจะต้อง <laughs> ปลดปล่อยครับเพื่อนๆดูทรงแล้ว โอ้โห ตัวเบลอเลย ใหญ่แต่หัวนะ เดี๋ยวให้ดู ขออนุญาตวางกล้องแป๊บนึงครับ เนี่ยเพื่อนๆเป็นปลาช่อนทรงเดฟนะครับไม่รู้มัน โดนอะไรมาโดนไฟช็อตหรืออะไรยังไงนะครับทำไมมันไม่โตนะครับ เหยื่อที่ มันแดกเข้าไปนะครับ อึ่งอ่างนะครับจากค่ายพี่กุ๊กนะครับ โอเค ตรงนี้คงน่าจะต้องปลดปล่อยนะครับคันที่ใช้นะครับ Holiday นะครับสาย PEC Monster นะครับ PE 2 อึ่งอ่าง จากค่ายพี่กุ๊กนะครับโอเคนะตัวนี้ ต้องขออนุญาตปล่อยนะครับ ปล่อยเลยปล่อยเลย มัน ตัวมัน ใหญ่แต่ <laughs> หัวนะครับ ตัวไม่โต โอเคนะครับเพื่อนๆก็ ตอนนี้ก็ 6 โมงจะครึ่งแล้วครับ ก็ มาตอน5 โมงครึ่งนี้6 โมงครึ่ง ก็ชั่วโมงหนึ่งนะครับ ได้ไป2แต้ม ปล่อยไปแต้มหนึ่งเอากลับบ้านแต้มหนึ่งครับ ก็กัด4ที5ทีนะครับ ได้ไป2แต้ม ก็หมายมหาชนครับ อย่างว่ามันปลามันก็ค่อนข้างระแวง โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ผมแจกกบยาง5ตัวนะครับ เพื่อนๆที่ใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ใต้ ไว้ในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแจกกบยางฟรีๆนะครับ5ตัวส่งฟรีถึงบ้านนะครับ เพื่อนๆใครที่ไม่มีใช้จริงๆนะครับ ก็น้องๆเพื่อนๆคนไหนก็ได้นะครับ ทิ้งชื่อที่อยู่ไว้เดี๋ยวผมจะส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ โอเค ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องสไตล์9เจอกันใหม่ทริปหน้านะครับบ๊ายบาย ครับปลาที่ตกมาได้นะครับ ถ้ามันไซส์เล็กๆ แบบนี้ก็คือปล่อยนะครับ ผมจะเอาเฉพาะไซส์ประมาณ8ขีดขึ้นไปนะครับเล็กๆนี้ ก็ต้องปล่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวโตแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะครับ โตแล้วค่อยมาเอามัน เพราะว่าไซส์นี้ก็ เอาไปก็ทำอะไรไม่ได้ครับทำกับข้าวก็ ยังไม่อร่อยครับ ต้องอย่างน้อยต้องไซส์8ขีดขึ้นไปครับ ถ้าต่ำกว่า8ขีดก็ปล่อยให้มันไปโตก่อนครับ